พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็นโดยพร้อมเพรียงกัน Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุป Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā. เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno รณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิกิเตงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาอิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่ง โดยเสียงกล่าว พุทธาสาหัสสมิทาโส Buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป
Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นธรรมที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo. เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī. เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi มิ ตัง sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สอง ด้วยเสียงกล่าว Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā.
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าล่วงเกินต่อพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป
Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo Yo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho. เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto. มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเสียงกล้าว Saṅghassāhasmi dāso saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าล่วงเกินต่อพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป